การต่อสู้ของสะพานที่ยังไม่เสร็จตอนที่สาม ด้านนารูโตะ ในขณะที่ซาสึเกะกำลังผ่านนรกนารูโตะเตรียมที่จะเริ่มต้นการต่อสู้กับพี่สาวน้องสาว ฉันจะไม่ไปง่ายๆกับพวกคุณในครั้งนี้นารูโตะกล่าวขณะเตรียมสู้ นารูโตะรู้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้หากเขายังคงสวมน้ำหนักตัวต่อไป ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเกี่ยวกับเวลาที่เขาลบออกเมื่อตัดสินใจแล้วเขาก็ลบมันออก เมื่อเขาถอดน้ำหนักตัวอักษรปีศาจก็เขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของเขาด้วยความสับสนบนใบหน้าที่นั่นเพราะนารูโตะนั่งอยู่ที่พื้นสะพาน คุณกำลังทำอะไรอยู่บนพื้น เมื่อพวกเขาเห็นเขานั่งอยู่บนพื้นพวกเขาถามเขาอย่างสับสนเพราะดูเหมือนว่าเขากำลังเอาอะไรบางอย่างออกจากร่างกายของเขาซาบุจึงถามอย่างสับสนในขณะที่นาบุกำลังมองเขาจากใต้มัดของเธอ ฉันกำลังเตรียมตัวแต่คุณจะไม่ไปช่วยคนอื่นเหรอ นารูโตะตอบขณะลุกขึ้น ไม่หรอก ทำไมเราต้องทำอย่างนั้น เพราะเรารู้ว่าในบรรดาคนอวดดีทั้งหมดที่คุณแข็งแกร่งที่สุดและลูกครึ่งโกโจจะไม่ปล่อยให้เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ของเขา แล้วคุณทั้งคู่จะสู้กับฉันเหรอ ไม่แน่นอนไม่ใช่เพราะเราได้ตัดสินใจก่อนที่จะมาที่นี่ว่าฉันจะต่อสู้กับคุณ ซาบุตอบขณะวางมือบนดาบนหลังของเธอ และคุณกำลังจะดูเราต่อสู้ในครั้งนี้ นารูโตะถามขณะมองนาบุแล้วถือดาบของเขาเพื่อต่อสู้กับพวกเขา ใช่ฉันวางแผนที่จะทำมันจนกว่าเธอจะไม่สามารถจัดการได้หรือสิ่งที่ไม่คาดคิด นาบุตอบง่ายๆ เลดี้ซาบุคุณต้องการให้ฉันต่อสู้กับเขาหรือไม่ ฮิคาริออกมาจากที่ไหนเลยและถามมองไปที่นารูโตะในขณะที่เธอกำลังอุ้มซากุระไว้บนหลังของเธอ คุณไม่ได้ฆ่าเธอเหรอ นุ่มเช่นเคย นาบุกล่าวในขณะที่ฮิคาริวางซากุระลงบนพื้น เดี๋ยวก่อนคุณจะจับตัวประกันตอนนี้ ไม่มีเธอเป็นเพียงอ่อนแอเกินไปและฉันไม่ต้องการที่จะฆ่าคอนอ ดังนั้นฉันจึงพาเธอมาหลังจากที่เธอหายไป ตกลงถ้าคุณบอกว่าทำไมเราไม่เพียงแค่เริ่มต้นการต่อสู้ของเราและผมได้ยินมาว่าคุณนักดาบที่ภูมิใจในเคนจสุของคุณแล้วทำไมคุณไม่ทำให้ดีที่สุดล่ะ แบบไหนดีที่สุดซาบุ ถ้าฉันสามารถเอาชนะคุณได้คุณจะปล่อยให้เธอเป็นอิสระและถ้าฉันแพ้เราจะละทิ้งภารกิจนี้ ฉันบอกว่าเราไม่ได้จับเธอเป็นตัวประกันปรับสิ่งที่เพียงแค่หยุดพูดและขอต่อสู้ฉันยังต้องการต่อสู้กับคุณและดูว่าคุณเอาชนะน้องสาวของฉันได้อย่างไร จากนั้นพวกเขาก็เริ่มต่อสู้กันเองโดยใช้ดาบเพียงอย่างเดียวในขณะที่ไม่ได้ใช้นินจาสูหรือสไตล์อื่นๆ ในขณะที่นารูโตะกำลังต่อสู้กับซาบุหนึ่งกับซาสึเกะคนหนึ่งอยู่ในสภาพที่เสียใจมากแม้ว่าเขาจะปลุกโทโมเอะหนึ่งตัวของชาริงกอนของเขาแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่เขาต้องต่อสู้กับชิโอมิ อีกมือหนึ่งคาคาชิกำลังต่อสู้กับโกโจและแพ้การต่อสู้เพราะดาบสายฟ้าแข็งแกร่งเกินไปสำหรับเขา ดูสิเหมือนผมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้การย้ายทีมแบบนั้นแม้ว่าผมจะไม่สามารถย้ายทีมได้สักสองสามวันคาคาชิคิดในขณะที่หลีกเลี่ยงฟ้าผ่าอีกครั้ง หยุดวิ่งและต่อสู้โกโจตะโกนและใช้การโจมตีแบบไฟอีกแบบหนึ่งเพื่อโจมตีคาคาชิแต่ทุกอย่างก็ไร้ประโยชน์เพราะชาริงกอนที่กระตือรือร้นซึ่งช่วยคาคาชิ ไม่เป็นไรฉันจะสู้กลับเตรียมตัวให้พร้อมในขณะที่ตอบว่าคาคาชิหลับตาและเปิดอีกครั้งแต่คราวนี้ชาริงกอนของเขาเปลี่ยนเป็นเมนเกเคียวชาริงกอน คามุอิคาคาชิก็เล่าขณะจดจ่ออยู่กับหัวโกโจแต่โกโจก็หลีกเลี่ยงการโจมตีของเขาแต่เขาไม่ได้หลีกเลี่ยงมันอย่างสมบูรณ์ซึ่งทำให้เขาสูญเสียมือซ้ายไป อ้าวคุณได้ทำอะไรโกโจตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดและมีความโกรธมากในเสียงของเขาแต่เขาพยายามอีกสองสามก้าวและหยิบดาบที่อยู่บนมือซ้ายของเขาและวางไว้ในปากของเขาในขณะที่ร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำและฟ้าผ่าเริ่มล้อมรอบร่างกายของเขา ในทางกลับกันทีมคุเรไนก็ตามทันอย่างรวดเร็ว อาจารย์ซาสึเกะอยู่ในอันตรายและนารูโตะกำต่อสู้กับผู้หญิงที่มีดาบในขณะที่ยิ้มในขณะที่มีบางอย่างแปลกๆฮินาตะที่ได้รับมอบหมายให้ค้นหาเกี่ยวกับสถานการณ์และทุกคนต้องแจ้งทุกคนว่าใช้เบียร์คู่กันของเธอที่ไหน และซากุระล่ะอิโนะที่ตัดสินใจแท็กทีมรวมกับทีมคุเรไนเมื่อเธอรู้จากฮินาตะว่าพวกเขากำลังทำภารกิจเพื่อช่วยทีมเจ็ดในฐานะตัวสำรองถามเพราะฮินาตะไม่ได้พูดถึงเพื่อนของเธอที่อยู่ในทีมเช่นกัน เธอถูกศัตรูล้มลงและจากรูปลักษณ์ของมันพวกเขาจับเธอเป็นตัวประกันแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต่อสู้อย่างนั้นแม้หลังจากจับเธอเป็นตัวประกันฮินาตะตอบในขณะที่ยังคงมุ่งเน้นไปที่สนามรบกับเบียคุกันของเธอ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะรู้เรื่องนี้เมื่อเรารวยที่นั่น แต่คุณกำลังพูดถึงอะไรมีบางอย่างแปลกๆในด้านของคาคาชิคุเรไนถามขณะเดินตามหลังฮินาตะเหมือนคนอื่นๆในกลุ่ม เราเกือบจะอยู่ที่นั่นแล้วคุณจะพบในไม่ช้าฮินาตะตอบขณะที่ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าผ่า จำไว้ว่าตอนนี้พวกเขายังอยู่บนสะพานด้วย ฮินาตะคุณคิดว่าคุณจะช่วยซาสึเกะได้ไหมคุเรไนได้รับการพยักหน้าจากเธอจากนั้นเธอก็มองไปที่คนอื่นๆในกลุ่มและพูดว่าดีเราจะไปและจริงๆเพื่อเอาซากุระกลับคืนมาคุณบอกว่ามีคนสองคนยืนอยู่ข้างซากุระ ตกลงเราจะหันเหความสนใจของพวกเขาในขณะที่อิโนจะช่วยเธอ ปล่อยไว้ให้ฉันอิโนบอกว่าทั้งย้ายมาอยู่กับพวกเขา ด้านนารูโตะ ในขณะที่นารูโตะกำลังเพลิดเพลินกับการต่อสู้ของเขาและเรียนรู้ดาบของซาบุพวกเขาทั้งคู่หยุดต่อสู้กันที่นั่นเพราะเสียงดังฟ้าผ่าอย่างกระทันหัน เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขาเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกคุณหรือไม่นารูโตะถามเมื่อเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของโกโจในขณะที่เขากำลังคิดว่ามันเป็นเครื่องหมายสาปแช่งหรือไม่แม้ว่าจะไม่ใช่มันก็ดูเหมือนเหมือนกันและจักระของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมีอะไรเกิดขึ้น แน่นอนว่ามันไม่ใช่คุณคิดว่าเราเป็นสัตว์ร้ายบางชนิดหรือไม่ซาบุถามขณะชี้ดาบไปที่หางของโกโจจากนั้นเธอก็มองไปที่น้องสาวของเธอและถามว่าคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมคุณถึงถามฉันยูถามขณะมาข้างพี่สาวของเธอ ที่นี่พาเธอกลับไปและพยายามปลุกเธอให้ตื่นฮิคาริโยนซากุระและถามเพราะทุกคนรู้สึกถึงเจตนาฆ่าของโกโจที่ใหญ่ขึ้นด้วยสายฟ้าที่ล้อมรอบร่างกายของเขาในขณะที่ร่างกายของเขามืดลงทุกวินาที คุณคิดว่าเขาเป็นจินจูริกิหรือไม่นารูโตะถามขณะพยายามปลุกซากุระในขณะที่รักษาบาดแผลเบาๆบนร่างกายของเธอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปชิโอมิถามหลังจากเปลี่ยนพื้นที่อย่างกระทันหัน นารูโตะคุณคิดว่าคุณทำได้ไหมซาสึเกะที่ไหลตามหลังชิโอมิหลังจากล้มเหลวในการหยุดเธอพยายามขอความช่วยเหลือจากนารูโตะเมื่อเขาเห็นเขาช่าไวซากุระแต่ล้มลงกับพื้นและหมดสติ ฉันเปลี่ยนเรื่องเพราะการสอบของฉันจบลงแล้วและฉันไม่ชอบวิธี อย่างไรก็ตาม S H A I K H T O H A A ความคิดของผู้สร้าง หกความคิดเห็น แปดสิบสอง ต่อสู้ที่ปลายสะพาน เดอะ เมื่อซากุระตื่นขึ้นมาเธอก็แข็งตัวจากเจตนาฆ่าที่รุนแรงซึ่งมาจากรอบตัวเธอแต่เธอได้ยินคนที่คุ้นเคยคุยกับเธอซึ่งช่วยให้เธอสงบลงเล็กน้อย ซากุระหยุดรู้สึกกลัวและพยายามปลุกซาสึเกะให้ตื่นฉันเกือบจะรักษาเขามามากพอแล้วสำหรับตอนนี้นารูโตะขอให้ในขณะที่ซากุระช่วยในขณะที่ลุกขึ้นคิดเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของเขา ฉันผม ซากุระกำลังจะเล่นซ้ำแต่ ไม่ต้องห่วงทิ้งมันไว้กับฉันฉันจะรักษาอาการบาดเจ็บที่เหลืออยู่และปลุกเขาให้ตื่น ทันใดนั้นอิโนะก็มาถาม ดีแล้วฉันจะไปช่วยคาคาชินารูโตะจึงมองไปที่คุเรไนและถามว่าในที่สุดคุณก็มาด้วยรอยยิ้ม ดีฉันพยายามที่จะมาแต่เมื่อฉันถึงในที่สุดคุณก็รู้ว่าคุเรไนตอบว่า นารูโตะที่ผู้ชายคนนั้นมีอะไรเกิดขึ้นฮินาตะขอความสนใจจากนารูโตะเพราะสถานการณ์ดูไม่ดี ใช่มันไม่ได้เมื่อนารูโตะได้ยินคำเตือนของฮินาตะเขามองไปที่โกโจที่มีแขนของเขากลับมาแต่ตอนนี้เขากลายเป็นสัตว์ประหลาดสีดำตัวใหญ่เจ็ดเมตรที่ถือดาบสายฟ้าของเขาและดูเหมือนมือปีนาจีนในขณะที่หางของเขากำลังขว้างปาสายฟ้าไปทางซ้ายและขวาทำลายสะพาน ตอนนี้พวกคุณอยากทำอะไรนารูโตะมองไปที่นาบุและถามเธอ เราจะทำอะไรได้อีกแต่ช่วยให้คุณหยุดไอ้คนนั้นแม้ว่าฉันจะไม่ต้องการ แต่จากรูปลักษณ์ของเขาเขาจะไม่ปล่อยให้เราออกไปแม้ว่าเราจะพยายามก็ตามนาบุตอบในขณะที่ทีมของเธอพยักหน้าด้วยคำพูดของเธอ เอาล่ะเราควรไปช่วยอาจารย์คาคาชิอิโนะพยายามรักษาซาสึเกะให้เร็วที่สุดคิบะและชิโนะพยายามทำให้พวกเขาปลอดภัยซากุระคุณยังอยู่กับพวกเขานารูโตะจึงไปต่อสู้กับโกโจที่กลายเป็นสัตว์ร้ายในตอนนี้ นารูโตะคุเรไนฮินาตะฮิคาริชิโอมิซาบุมิและนาบุมิมาถึงข้างคาคาชิ เกิดอะไรขึ้นเขากลายเป็นแบบนั้นได้อย่างไรซาบุถามอย่างใกล้เข้ามาเมื่อเธอมาถึงข้างๆคาคาชิเพราะเธอรู้ว่าเขากำลังต่อสู้กับโกโจก่อนการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ ฉันไม่รู้ทั้งหมดที่ฉันทำคือตัดมือของเขาแล้วมันก็เหมือนจะสุลับบางอย่างเรียกและเขาเริ่มที่จะแปลงร่างเป็นสัตว์ร้ายเว้นแต่เขาจะเป็นจินชูริคิ คาคาชิถามในขณะที่เขามองไปที่คิริชิโนบิแต่ก่อนที่เขาจะตอบคำถามของเขาท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงเมื่อพวกเขาได้ยิน คำรามสไตล์ดาบสายฟ้าประตูสายฟ้าจากทิศทางที่โกโจอยู่และเต็มไปด้วยเสียงตะโกนของสัตว์ป่าเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงมันฟังดูเหมือนมันมาจากที่ไกลๆแต่พวกเขารู้ว่าเป็นโกโจที่ตะโกนออกมาดังๆเพราะโกโจที่แปลงร่างได้วางดาบของเขาขึ้นด้านบนและจากกระสายฟ้าก็เริ่มพูดคำว่าท้องฟ้าและเมฆฟ้าร้องเริ่มก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า มันจะเป็นเรื่องใหญ่นารูโตะกล่าวขณะมองท้องฟ้าฉันไม่คิดว่าฉันจะสามารถหยุดมันได้อย่างง่ายดาย คุณก็หยุดมันได้ นาบุถามด้วยความตกใจเพราะเป็นสไตล์น้ำที่ใช้ชิโนบิเธอรู้ว่าเธออ่อนแอต่อสายย้อยฟ้าเหมือนน้องสาวขององค์เธอมีเพียงชิโอมิเท่านั้นที่สามารถต่อสู้ได้เพราะเธอเป็นผู้ใช้สไตล์ลมเพียงคนเดียวแต่ก็ยังไม่เพียงพอและมีฮิคาริที่สามารถใช้ได้แต่เนื่องจากเธอใช้สไตล์น้ำแข็งเธอจึงไม่สามารถใช้สไตล์ลมแรงและผสมผสานกับการโจมตีของโชมิเพื่อตอบโต้ได้ ฉันไม่รู้แต่ฉันไม่รู้เว้นแต่ฉันจะพยายามทำฉันนารูโตะตอบขณะโพสท่าเปิดประตูนิรันดร์ของเขา ฉันรู้ว่าคุณแข็งแกร่งแต่คุเรไนกล่าวขณะที่เธอเป็นห่วงนารูโตะ ไม่ต้องห่วงแค่ดูฉันสินารูโตะรู้ว่าถ้าเขาต้องการหลบหนีเขาสามารถทำได้โดยใช้ฮิราชินแต่นั่นจะทำให้สัตว์ร้ายอยู่ตรงหน้าเขาซึ่งจะฆ่าท่อนซุงของผู้บริสุทธิ์ คุณไม่สามารถใช้สไตล์ลมดาวเคราะห์เรเซนแกนเช่นครั้งที่แล้วที่อาจทำงานคาคาชิที่เหนื่อยล้าได้ปิดเมนเกเคียวชริงกอนของเขาแล้วและถามนารูโตะเพราะเขาได้เห็นมันแล้วเมื่อนารูโตะแสดงให้เขาเห็นเมื่อไม่กี่วันก่อนที่พวกเขามาที่นี่ ไม่ฉันต้องการจักรมากแต่ขณะนี้ฉันขาดมันหลังจากจบคำพูดของเขาเขามองไปที่โกโจที่มองหน้าเขาอย่างน่ากลัวในขณะที่เขามองไปที่พวกเขาและจากรูปลักษณ์ของมันการโจมตีของเขาพร้อมที่จะรับประทานอาหารกลางวันนอกจากเราไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนั้น เปิดประตูแห่งความเจ็บปวดเมื่อนารูโตะบอกว่าจักรสีน้ำเงินเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเขาและอากาศที่มีน้ำรอบตัวเขาเริ่มนึ่งรอบตัวเขาจากการตีที่มาจากร่างกายของเขา สไตล์ดาบสายฟ้าประตูสายฟ้าการจลาจลมังกรสายฟ้าโกโจตะโกนออกมาในขณะที่หันดาบของเขาลงเมื่อท้องฟ้าเริ่มอาละวาดด้วยพายุฝนฟ้าคะนองและมังกรสายฟ้าก็เริ่มมาจากท้องฟ้า นารูโตะมังกรแห่งความเจ็บปวดตะโกนออกมาและเตะคำขึ้นไปบนอากาศซึ่งทำให้อากาศได้รับแรงกดดันและมังกรสีน้ำเงินก็ก่อตัวขึ้นรอบวยสีฟ้าเนื่องจากมีขนาดเท่ากันหรือใหญ่กว่ามังกรสายฟ้าที่มาจากท้องฟ้านารูโตะคิดว่าเมื่อการโจมตีถูกสร้างขึ้นโดยเครื่องกดลมมันควรจะทำงานเหมือนธรรมชาติจากลมซึ่งควรทำงานเพื่อตอบโต้การโจมตีของฟ้าผ่าที่เข้ามา เมื่อมังกรสายฟ้าเข้ามาติดต่อมันถูกบังคับขึ้นด้านบนโดยมังกรลมนารูโตะเพิ่งทำโดยการเตะของเขาในลมที่ว่างเปล่า การเห็นที่ทุกคนเห็นนั้นไม่น่าเป็นไปได้สำหรับพวกเขาเพราะไม่มีใครเชื่อว่าด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวและไม่ใช้บางคนสามารถกดการโจมตีครั้งใหญ่นั้นกลับคืนมาได้ แต่มันเพิ่งเกิดขึ้นและทุกคนเข้าใจพลังที่พวกเขาจะได้รับหากพวกเขาฝึกซ้อมในไทจุสึและสามารถเอาชนะขีดจำกัดของพวกเขาได้ อย่างไรก็ตามเมื่อมังกรเดินผ่านเมฆสายฟ้าและปกติเมื่อมันระเบิดเพราะพอเชิญของการโจมตีสองครั้ง ดังนั้นเมื่อมันระเบิดด้วยเสียงดังท้องฟ้าก็ถูกเคลียร์ขึ้นและเมื่อถึงเวลาเย็นแล้วท้องฟ้าสามารถมองเห็นได้ชัดเจนที่ดวงอาทิตย์สีแดงแต่พวกเขาไม่ได้คิดถึงดวงอาทิตย์แต่การโจมตีปกติสามารถผลักดันการโจมตีจากกระที่ยังคงเป็นการโจมตีระยะไกลแต่พวกเขาไม่รู้ว่าถ้าจิไรหรือนินจาผู้ใช้โหมดปราดหรือผู้ฝึกจักรธรรมชาติอยู่ที่นี่พวกเขาจะสามารถบอกเหตุผลได้อย่างง่ายดาย เหตุผลนั้นง่ายเพราะโกโจใช้จักรสายฟ้าในการโจมตีแต่นารูโตะเพิ่งเตะขึ้นไปในอากาศซึ่งทำให้อากาศโดยรอบอัดซึ่งทำโดยไม่ต้องใช้จักระ ซึ่งทำให้เกิดธรรมชาติดำเนินการเป็นที่เกิดขึ้นการโจมตีกลายเป็นของจักรธรรมชาติและไม่มีจักรปกติสามารถเอาชนะจักรธรรมชาติที่กดที่ใช้และการโจมตีฟ้าผ่าถูกผลักกลับ อย่างไรก็ตามย้ายไปที่ หลังจากการโจมตีนารูโตะไม่รอให้โกโจโจมตี ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่โจมตีก่อนเพราะความผิดคือการป้องกันที่ดีที่สุด ฉันจะจบภารกิจคลื่นที่นี่หลังจากให้ผลพวงในบทต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่ฉันออกจากหน้าจอการต่อสู้ให้คุณแต่สิ่งหนึ่งที่แม้ว่าเรนซูโทใช้เทจสุสำหรับการต่อสู้และจบมันด้วย เรเซนแกน เศษหนึ่งส่วนสาม บท S H A I K H T O H A A ความคิดของผู้สร้าง สิบสองความคิดเห็น แปดสิบสามฉันสามารถทำมันได้ถ้าฉันลอง หลังจากที่นารูโตะหยุดและส่งการโจมตีของโกโจกลับคืนมา นารูโตะไปต่อสู้กับอารมณ์โดยตรงโดยไม่ต้องรอให้โกโจเตรียมตัว ก้าวแรกการนัดหยุดงานมังกรแฝดนารูโตะตะโกนชื่อการโจมตีของเขาเมื่อโกโจได้ยินเสียงตะโกนของเขาเขาก็สายเกินไปที่จะตอบสนองเพราะในตอนนั้นนารูโตะอยู่ใต้ร่างของเขาแล้วและชกเขาด้วยมือทั้งสองข้างของเขาในขณะที่เงามังกรสองตัวออกมาจากแรงเสียดทานของการชกของเขาและพาเขาบินไป ขั้นตอนที่สองสุญญากาศมังกรเตะเมื่อโกโจถูกขึ้นและพอไกลจากสะพานที่เขาเตะเขาโดยการกระโดดและโกโจไปบินเป็นมังกรดามกำลังผ่านเขา ทุกคนใช้เวลา สองถึงสาม วินาทีในการตอบสนองแต่นารูโตะหายไปและเริ่มคอมโบของเขาในตอนนี้ ฮินาตะคุเรเนะกำลังจะถามว่านารูโตะหายไปไหนแต่ก่อนที่เธอจะถามเธอและทุกคนเห็นมังกรสองตัวโจมตีโกโจและพาเขาขึ้นบินจากนั้นในวินาทีต่อมาพวกเขาเห็นมังกรดำผลักโกโจออกจากสะพาน นั่นคือนารูโตะคุงเขากำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ใช้สไตล์สายฟ้าแลบฮินาตะตอบในขณะที่ทุกคนที่ได้ยินมีความคิดที่แตกต่างกัน เขารั้งเราไว้ซาบุนาบุและฮิคาริกำลังคิดหรือพวกเขาคิดว่าจะมองไปที่มังกรซึ่งเกิดจากความกดดันเพียงอย่างเดียวเขาไม่เคยจริงจังเลยอะไรทำนองนั้น ในขณะที่ชิโอมิกำลังคิดว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่เราไม่เคยมีโอกาสชนะตั้งแต่ต้นเลยพวกเขาควรจะฟังคำแนะนำของฉันก่อนที่จะมาที่นี่ ประตูของนารูโตะแตกต่างจากประตูของไกแม้ว่าเขาจะบอกฉันว่านี่ยังเป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นอะไรแบบนี้ มันยากที่จะเชื่อว่าเขาใช้ไทจุสึเท่านั้นคาคาชิคิดกับตัวเองแต่ทุกคนก็ได้ยินเขา คุณกลายเป็นนารูโตะแข็งแกร่งแค่ไหนถึงแม้ข้าพเจ้าจะรู้ว่าท่านเข้มแข็งแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้คาดหวังว่าท่านจะเข้มแข็งขนาดนี้เมื่อคุณคิดว่าเราควบคุมจักรขั้นพื้นฐานฉันคิดว่าคุณได้เรียนรู้ว่าเพียงเพราะคุณและอาจารย์อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่ซาสึเกะที่ใช้ความคิดชริงกอนของเขาในขณะที่มองไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเขาในขณะที่มองไปที่การต่อสู้เขาสั่นคลอนเพราะแม้จะมีโดเจสุที่เพิ่งตื่นขึ้นมาใหม่เขาก็ไม่สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของนารูโตะได้อย่างชัดเจน นารูโตะแข็งแกร่งขึ้นจริงๆผมรู้จักผู้ชายที่ฉันรักมาโดยตลอดว่าไม่สามารถเป็นผู้แพ้ได้คุเรไนคิดขณะมองนารูโตะอย่างโดดเด่น ผมยังทำแบบนั้นได้ไม่ใช่คุณอาคามารุคิบะคิดขณะมองสุนัขของเขาอยู่บนพื้น แสดงให้เขาเห็นนารูโตะที่เป็นเจ้านายซากุระและอิโนะตะโกนออกมาพร้อมกันเมื่อนารูโตะใช้การโจมตีครั้งที่สองของเขา ขั้นตอนที่สามกำปั้นมังกรปิ่นปี้เมื่อโกโจถูกส่งนารูโตะบินมาปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาและโจมตีเขาแต่หมัดนี้ส่งเขาบินขึ้นคำท้องฟ้าเปิด ขั้นตอนที่สี่การปะทะกันของมังกรที่ไม่มีที่สิ้นสุดโดยที่นารูโตะยังคงโจมตีโกโจจากทุกด้านโดยไม่ให้โอกาสโกโจอบโต้หรือทำอะไรจนกระทั่งนารูโตะหกกระกูลทั้งหมดของร่างกายของเขาและทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้และในที่สุดก็ลงมาจากฟากฟ้าและไม่กี่วินาทีหลังจากที่เขาลงมาที่โกโจก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ขั้นตอนที่สี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการโจมตีคอมโบมังกรแม้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวอื่นที่เขาเคยใช้มาก่อนถึงกระนั้นถ้าเขาไม่สามารถหยุดโกโจด้วยสิ่งนี้ได้เขาจะต้องมีประตูที่ห้าด้วยว่าเขาจะได้รับสไตล์คอมโบอื่นสถานการณ์นัดหยุดงานห้าครั้ง คุณสบายดีไหมเมื่อเขาลงมาคุเรไนถามอย่างเป็นห่วงเพราะเธอรู้ว่าประตูให้อำนาจแต่ก็นำภาระมาสู่ร่างกายด้วย ใช่ฉันคิดว่าฉันสบายดีนารูโตะตอบด้วยรอยยิ้มในขณะที่ยังมีไอน้ำออกมาจากร่างของเขาเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขายังไม่ได้ปิดประตูนารูโตะรู้สึกอบอุ่นเมื่อคุเรไนถามว่าเขารู้สึกอย่างไรแต่เมื่ออิโนะและฮินาตะกำลังจะถามเขาเขาก็หยุดพวกเขาและถามว่าฮินาตะมองเขาว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างในขณะที่ชี้ไปที่ร่างที่ไม่เคลื่อนไหวของโกโจซึ่งเราอยู่กลางสายเลือด แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขาหลังจากได้รับบาดเจ็บเหล่านั้น แต่ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะมีใครยังมีชีวิตอยู่แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะอยู่ได้นานฮินาตะตอบขณะมองโกโจกับเธอว่าโดจุสึ หลังจากพยักหน้าในการเล่นซ้ำของเธอเขามองไปที่คิริชิโนบิและถามพวกเขาว่าคุณจะทำอะไร เราจะทำอะไรได้บ้างหลังจากดูสิ่งนั้นเรายอมจำนนนาบุตอบพร้อมถอนหายใจ แต่ทันใดนั้นฮินาตะก็ตะโกนออกมาว่าดูสิชี้ไปที่ร่างที่ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายของโกโจ เมื่อทุกคนมองไปที่โกโจพวกเขาเห็นร่างกายของเขาส่องแสงด้วยสายฟ้าสูงล้อมรอบเขาและในไม่ช้าเขาก็ไหม้และสองไลท์นิงก็หายไปจากดวงตาของพวกเขาทิ้งเลือดไว้ไม่แม้แต่หยดเดียวแต่ในกระบวนการนี้สะพานก็ถูกไฟไหม้ รีบใช้จะสุสไตล์น้ำเพื่อหยุดไฟนารูโตะตะโกนออกมา สไตล์น้ำผนังน้ำจะสูทุกคนใช้จะสุสไตล์น้ำและไฟก็หายไป คุณแพ้พวกเขาอีกครั้งและลูกครึ่งโกโจก็หายไปดูเหมือนว่าเมื่อทุกคนถอนหายใจพวกเขาได้ยินใครบางคนสาปแช่งพวกเขาจากด้านหลังเมื่อพวกเขามองไปที่ใครพวกเขาพบชายอ้วนตัวเตี้ยที่เสริมว่าฉันรู้ว่าคุณชิโนบิไม่สามารถเชื่อถือได้มนุษย์ฆ่าพวกเขาทั้งหมดและทำลายสะพาน กาโต้คุณกล้านาบุตะโกน ฉันรู้สึกเหนื่อยนารูโตะขณะล้มลงบนคุเรไนพูดเบาๆปล่อยไว้ให้เราคาคาชิพูดขณะที่เขาหันมามองทุกคนและพูดว่าพยายามอย่าฆ่าใครและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกาโตะคนอ้วนคนนั้น ในไม่ช้าทุกคนก็จบด้วยความคิดในท้องถิ่นแต่เมื่อพวกเขาทำเสร็จแล้วพวกเขาพบว่านารุหลับไปขณะกอดคุเรไน เขาต้องเหนื่อยคาคาชิพูดขณะที่เขามองไปที่ซากุระและพูดว่าพาเขากับคุเรไนไปกับคุณที่หมู่บ้านอิโนะฮินาตะคุณสองคนสามารถติดตามได้ พวกเราที่เหลือสามารถปกป้องสะพานได้ด้วยตัวเอง ขออภัยที่ไม่ได้ปรับปรุงไม่กี่วัน ผมยุ่งมากและทั้งหมด แต่ฉันคิดว่าฉันจะสามารถเริ่มการอัปเดตได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป S H A I K H T O H A A ความคิดของผู้สร้าง สิบเจ็ด ความคิดเห็น แปดสิบสี่ กลับมา ด้วยความสามารถในการรักษาของนารูโตะจากสายเลือดที่พัฒนาขึ้นของเขาทำให้เขาใช้เวลาไม่นานในการกู้คืนจากความเสียหายจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ หลังจากทุกคนคุเรเนอิโนซากุระและฮินาตะพาเขาไปที่หมู่บ้านเขาก็ตื่นขึ้นมาทันทีบนเตียงเมื่อพวกเขากำลังจะพาเขาไปนอน แม้ว่าการต่อสู้จะเข้มข้นจากรูปลักษณ์ของคนอื่นๆนารูโตะไม่ได้ได้รับบาดเจ็บมากนักจากการต่อสู้แต่เขาเหนื่อยล้าจากการต่อสู้โดยใช้ประตูเท่านั้น ท้ายที่สุดเขาไม่สามารถใช้จักระได้มากขนาดนั้น เอ เอ็น ฉันลืมเกี่ยวกับความสามารถในการรักษาสายเลือดของเขามาก่อนใบหน้าที่มีลิ้นเลียริมปากแสดงถึงอาหารอร่อยขออภัย หลังจากตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าตัวเองอยู่บนตักของคุเรไนในขณะที่ฮินาตะอิโนะและซากุระกำลังมองเขาอย่างเป็นห่วง ดูเหมือนว่าเราจะกลับไปที่หมู่บ้านคลื่นนารูโตะคิดหลังจากสังเกตสภาพแวดล้อมของเขาและพบว่าพวกเขาอยู่ในห้องหนึ่งที่ทาสึนะมอบให้พวกเขาก่อนหน้านี้เพื่อพัก จากนั้นเขาก็มองไปที่ทุกคนและมองไปที่คุเรเนอีกครั้งเพื่อถามเธอว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ฉันหมดสติ นั่นไม่สำคัญในขณะนี้แต่บอกฉันว่าคุณรู้สึกอย่างไรตอนนี้คุเรไนถามด้วยความเป็นห่วง ใช่ฉันไม่เป็นไร แต่ฉันคิดว่าอาจรู้สึกดีขึ้นหลังจากที่ฉันกินอะไรบางอย่างอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นคุณสามารถอธิบายให้ฉันนารูโตะตอบขณะนั่งอยู่บนเตียงแต่คุเรไนยังไม่ปล่อยเขาไป ดิฉันจะอธิบายทุกอย่างให้คุณแต่ในขณะที่ฉันทำที่พวกคุณสามารถรถไปและได้รับบางสิ่งบางอย่างที่จะกินสำหรับนารูโตะในขณะที่ให้เงินบางส่วนจากกระเป๋านินจาของเธอกับสาวๆคุเรเนถามหลังจากนั้นฮินาตะอิโนะและซากุระก็ออกจากบ้านโดยทิ้งพวกเขาไว้เพียงสองคนในห้อง หลังจากที่คุณได้ทีมนินจาคิริที่หมดสติแล้วก็ไม่ได้หนีไปเพราะพวกเขาบอกว่าพวกเขายอมจำนนแล้วและเนื่องจากความภาคภูมิใจของพวกเขาไม่ปล่อยให้พวกเขาจากไปเมื่อคุณหมดสติและสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับสองคือหลังจากการตายของโกโจพ่อค้าเรือท้องที่นากาโนกาตนมาพร้อมกับอันธพาลชั้นต่ำของเขาในขณะที่ตะโกนว่าพวกเขาจะฆ่าเรา แต่พวกเขาอ่อนแอเกินไปและไม่ได้ต่อสู้กับเราได้ดีพอ ดังนั้นเราจึงสามารถจับภาพพวกมันได้อย่างง่ายดายตามที่คาคาชิบอกให้เราทำเช่นนั้นคุเรเนอธิบายช้าๆที่ไหนสักแห่งที่อยู่ลึกลงไปในใต้ดินในดินแดนแห่งหิมะ ชายสามคนนั่งอยู่ในมุมสามมุมของโต๊ะบนเก้าอี้ของพวกเขา การทดลองล้มเหลว แต่ต้องขอบคุณความคิดที่รวดเร็วของฉันที่ทำให้ฉันสามารถกู้คืนใบมีดได้ชายชุดดำคนหนึ่งที่มีเสียงลึกพูดขณะวางใบมีดสายฟ้าไว้บนโต๊ะ คุณทำได้ดีแต่อย่าลืมว่าเขาเป็นการทดลองของคุณชายคนหนึ่งที่มีเสียงชายหนุ่มตอบว่าใครสวมเสื้อคลุมสีแดง อ้ออยู่ที่คุณสองคนอย่าลืมว่าฉันเป็นคนที่ต้องลบหลักฐานของพวกคุณที่ดีที่สุดที่พยายามสร้างเสียงผู้หญิงที่มีเสน่ห์พูดขณะมองลงมาที่ทั้งคู่ผู้หญิงคนนี้สวมเสื้อคลุมสีขาว อย่าลืมว่าโกโจเป็นหนึ่งในเบี้ยของคุณที่จะอยู่กับคุณแฮกเก่าชายชุดดำเรียกออกมาโกรธเธอ คุณเรียกใครเก่าคุณสันติสุขของอืออย่าคิดว่าฉันจะไม่ฆ่าคุณเพียงเพราะเราอยู่ในอันดับเดียวกันคำศัพท์จำนวนมากออกมาจากปากของผู้หญิงที่ปล้นขาว คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรต่อไปสีแดงโร แม้ว่าเราจะล้มเหลวในการสร้างสัตว์ร้ายหางเทียมแต่คราวหน้าเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนชายชุดดำกล่าวเสริม หลังจากที่นารูโตะกินเสร็จแล้วเขาก็ไปที่สะพานเพื่อพบกับคนอื่นๆและหารือเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของพวกเขา อาจารย์คุณส่งข้อความถึงกรัมนารูโตะถามคาคาชิว่าใครนั่งอยู่ที่ขอบสะพาน ใช่ฉันส่งข้อความแพคกันพร้อมข้อความและจากความเร็วของเขามันควรใช้เวลาสักครู่ก่อนที่เราจะได้คำตอบคาคาชิอบในขณะที่ดวงตาของเขายังอยู่ใกล้ หม่อมแล้วน้ำดีอมาล ดินแดนแห่งคลื่นอยู่ภายใต้พื้นที่ของเขาล่ะนารูโตะถามหลังจากคิดอะไรบางอย่าง ใช่แล้วมันล่ะคาคาชิถามขณะลืมตาขึ้นเล็กน้อยและมองนารูโตะอย่างสงสัย ดีเราจะทำข้อตกลงกับเขา หลังจากสามวันสะพานก็เสร็จสมบูรณ์และทุกคนก็ออกจากหมู่บ้านคลื่น ในขณะที่ชาวบ้านกำลังทำนางรานุรบูรณ์และทุกคนก็ช่วยพวกเขาสร้างมันขึ้นมาซึ่งช่วยให้พวกเขาทำสะพานได้อย่างรวดเร็ว อย่าร้องไห้นะอิหร่านเมื่อคุณเยี่ยมชมโคโนฮะเราจะได้พบกันอีกครั้งนารูโตะพูดกับอิหร่านขณะถูหัว ดมกลิ่นดม ใช่พี่ชายนารูโตะฉันจะกลายเป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและช่วยให้คุณสร้างบ้านของคุณซึ่งจะเป็นบ้านที่ดีที่สุดอิหร่านตอบขณะขยี้ตาขณะที่เขามองไปที่นารูโตะ โอเคดีแต่คุณต้องทำงานหนักเพราะคุณรู้ว่าฉันจะต้องมีบ้านหลังใหญ่ ดังนั้น หลังจากบอกลาทุกคนแล้วกลุ่มนินจาก็ทิ้งชาวบ้านไว้ที่ปลายสะพานเมื่อทีมชิโนบิอยู่นอกสายตาในที่สุดชาวบ้านคนหนึ่งก็ถาม เราไม่ได้ตั้งชื่อสะพานทาซึนะซัง วี หนึ่ง ใช่เราไม่ได้ทำเราทาซึนะตอบว่ามองไปที่เส้นทางที่ทีมชิโนบิจากไปเมื่อครู่ก่อนด้วยสายตาที่แก่ชราของเขา แล้วเราจะเรียกสะพานนี้ว่าอะไร วี สอง แล้วเราเรียกสะพานนี้ว่าสะพานนารูโตะผู้ยิ่งใหญ่ล่ะทาซานถามทุกคน ซึ่งทุกคนเห็นพ้องต้องกันอย่างมีความสุขเพราะชอบชื่อนี้เพราะพวกเขาเห็นนารูโตะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดด้วยตัวเองเพื่อปกป้องพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงชอบชื่อนี้มาก หลังจากที่นารูโตะและทีมของเขาออกไปเล็กน้อยจากที่ชาวบ้านสามารถมองเห็นทีมของพวกเขาได้นารูโตะมองไปที่คาคาชิ อาจารย์ทำไมฉันไม่ใช้ฮิราชินพาเราไปที่หมู่บ้านล่ะนารูโตะถาม ไม่เราไม่รู้หรอกว่าทำไมคาคาชิตอบอย่างใกล้เข้ามา คุณรู้ไหมว่าเราสามารถประหยัดเวลาได้มากถ้าเราทำเช่นนั้นนารูโตะถามอีกครั้ง ไม่มีนารูโตะเราทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมของพวกเขาที่คุณรู้ว่าถูกต้องคุเรไนตอบคราวนี้ ไม่เป็นไรฉันรู้ว่าพวกคุณจะพูดอะไรแบบนั้นนารูโตะพูดขณะวิ่งแต่มองไปที่คุเรไนคุณต้องทำงานกับนินจุสึและไทจุสึที่คุณจำได้ถูกต้อง ใช่ฉันจะทำมันเวลานี้ไม่ต้องกังวล ไปกันเถอะ คุณรู้ไหมว่าการเขียนเรื่องราวที่ไม่มีระบบนั้นค่อนข้างยากและคุณไม่สามารถพูดได้ว่าเขาได้รับมันมาจากระบบบอเพราะมันไม่มีอยู่ในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามฉันจะพยายามเขียนทุกวันเพราะทุกวันนี้ฉันยุ่งมากแต่ฉันจะดำเนินการต่อแต่โปรดพยายามทำกับบทเล็กๆน้อยๆนี้สำหรับวันนี้แปดสิบห้าเพอร์วี เซต หลังจากกลับจากหมู่บ้านคลื่นไม่มีอะไรสำคัญเกิดขึ้นระหว่างทางไปโคโนฮะ ดังนั้นไม่มีปัญหาใดๆนารูโตะและกลับมาที่หมู่บ้านค่อนข้างเร็วเกินคาด ซาสึเกะขอให้คาคาชิฝึกเขาเพราะเขาไม่ต้องการขอความช่วยเหลือจากนารูโตะเพราะตอนนี้เขาได้รับสองสิ่งที่ขับเคลื่อนเขา คนที่เขาต้องการหาพี่ชายของเขาเพื่อหาคำตอบหรือแก้แค้น สองคนเขาต้องการเอาชนะนารูโตะแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ต่อสู้และเขาก็พ่ายแพ้ต่อฮินาตะแต่เขาก็ยังต้องการเอาชนะนารูโตะเพราะเขาเข้าใจแม้หลังจากอายุเท่ากันกับเขานารูโตะก็ล้ำหน้าเขามาก็ยิ่งขึ้น นินจาที่ถูกจับทั้งสี่คนจากคิริถูกส่งตัวไปที่เรือนจำแต่นารูโตะส่งพวกเขาไปที่เรือนจำพิเศษซึ่งพวกเขาจะไม่รู้สึกอึดอัด ซาสึเกะหลังจากรู้จักฮิคาริเมื่อเธอถอดหน้ากากออกและแสดงให้เขาเห็นใบหน้าของเธอพวกเขาเริ่มพูดคุยกันในหมู่พวกเขาและเขาก็ยิ้มกับเธอเป็นครั้งคราวหลังจากส่งเธอไปให้คนที่เขาไปพบเธอครั้งแล้วครั้งเล่า โคโนฮะ สำนักงานโฮคาเงะ ปัจจุบันคุเรเนคาชิและนารูโตะยืนอยู่หน้าโต๊ะโฮคาเงะหลังจากเสร็จสิ้นการรายงานเกี่ยวกับภารกิจของพวกเขาและรอการแจ้งเตือนเพิ่มเติม ดังนั้นจึงมีการแปลงหรือการทดลองเทียมบางอย่างในภารกิจนี้ฮิรุเซนกล่าวหลังจากไตร่ตรองเล็กน้อย ใช่นั่นควรอธิบายเพราะหากไม่มีบีจูไม่มีทางที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นได้นารูโตะตอบด้วยความจริงจัง เมื่อเขาหายตัวไปหลังจากเผาจักรสายฟ้าของตัวเอง มันควรจะเป็นเครื่องหมายคำสาปแช่งบางอย่างคาคาชิเสริมที่ด้านหลัง ใช่มันอาจจะเหมือนกับคนที่เราเห็นในคนเลือดโดยมุยฮิรุเซนพูดแล้วเหมือนคิดอะไรบางอย่างที่เขามองทุกคนในขณะที่พูดและมันอาจจะแข็งแกร่งกว่านั้นเพราะมันอาจถูกก่อกระตุ้นโดยวิธีอื่นและดาบจะต้องถูกเรียกกลับไปยังใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ด้วยการอัญเชิญย้อนกลับจิรายะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม เมื่อฮิรุเซนบอกว่าจิไรคนนี้เข้ามาในห้องผ่านหน้าต่างเพราะเขาอยู่หลังหน้าต่างเพื่อฟังรายงานมาตลอดที่เขารู้และได้ยินเกี่ยวกับทุกสิ่งที่พวกเขาพูดถึงในห้อง ดังนั้นเมื่อฮิรุเซนเรียกหาเขาเขารู้ว่ามันเกี่ยวกับเวลาที่เขาแสดงตัวเอง ขออภัยอาจารย์ฉันไม่มีข้อมูลในเรื่องนี้แต่ฉันก็เห็นด้วยว่าใครบางคนหรือบางองค์กรอาจอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แม้ว่าโอโรจิมารุจะไม่ใช่คนที่สามารถรักษาได้ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาสามารถสร้างอะไรบางอย่างเช่นสัตว์หางได้ถ้าเขาทำได้ฉันคิดว่าเขาคงโจมตีหมู่บ้านไปแล้วจิรายะตอบขณะแสดงใบหน้าที่เต็มไปด้วยสติปัญญานั่นคือสิ่งที่เขาคิดแต่ทุกคนยกเว้นคาคาชิในห้องก็สามารถค้นพบว่าเขาพยายามอวดแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนว่าการวิเคราะห์ของเขาสมเหตุสมผลแต่นารูโตะและทุกคนก็มีความคิดเดียวกันในขณะที่คาคาชิกำลังคิดถึงเรื่องอื่น พูดได้ไม่กี่คำเราไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะหากองกำลังเบื้องหลังในปัจจุบันฮิรุเซนตอบแล้วมองไปที่นารูโตะและพูดว่าโอเคพอแล้วที่จิไรจะมองเข้าไปในนั้นเมื่อเขามองไปที่จิไรเขาพยักหน้าเห็นด้วยและพูดต่อจิไรนี่คือนารูโตะอุซึมากิมินาโตะมินาโตะและลูกชายของคุชินะที่คุณรู้จักส่วนที่เหลือจากนั้นเขาก็มองไปที่นารูโตะอีกครั้งและพูดว่านารูโตะนี่เป็นหนึ่งในสามตำนานสนินนักเรียนของฉันที่เป็นนักปราชญ์คังคกจิไรซารุโทบิ เอ เอ็น ฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาคือซารุโทบิหรือเซนจูแต่เขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับซารุโทบิฮิรุเซน ดังนั้นตอนนี้ฉันจะยึดติดกับมัน ดังนั้นคุณเป็นลูกชายของมินาโตะเด็กน้อยคนนั้นมองคุณว่าคุณตัวใหญ่แค่ไหนจิไรกำลังเตรียมที่จะโพสท่าและเริ่มทำตัวเท่อีกครั้งเพื่อสร้างความประทับใจให้นารูโตะแต่ ดังนั้นนี่วิธีที่เพอร์วิเซคนที่เขียนหนังสือที่คาคาชิอ่านอย่างเปิดเผยและซ่อนรอยยิ้มที่น่าขนลุกไว้ใต้หน้ากากของเขาตลอดเวลาก่อนที่จิไรจะจบประโยคนารูโตะมองลงมาที่เขาและพูดด้วยเสียงเย็นชา เฮ้นั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีที่จะพูดเด็กจิไรบอกว่าโกรธและตะโกนใส่เขา ฉันไม่ยิ้มอย่างน่าขนลุกขณะอ่านคาคาชิก็บ่นเช่นกัน หลังจากโต้เถียงกันเล็กน้อยพวกเขาก็แวะมาที่ฮิรุเซนขณะที่พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับหัวข้อหลักที่จิไรยะถูกเรียกในหมู่บ้าน แล้วคุณช่วยฉันตามหาเธอได้ไหมนารูโตะถามจิไรด้วยน้ำเสียงจริงจัง แน่นอนเด็กฉันสามารถหาเธอได้นรกฉันรู้ด้วยซ้ำว่าปัจจุบันเธออยู่ที่ไหน ท้ายที่สุดฉันมักจะติดตามตำแหน่งของเธอตลอดเวลาอย่ามองลงมาในเครือข่ายข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดของแผ่นดินที่ฉันมีจิไรตอบอย่างภาคภูมิใจ ถ้าคุณคอยติดตามเธออยู่เสมอและรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนแล้วเหมือนคุณเป็น stalker มากกว่าผู้แจ้งและถ้ากรัมส์ได้บอกคุณเกี่ยวกับฉันแล้วเราทุกคนรู้ว่าใครมีเครือข่ายข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดที่นี่นารูโตะตอบต่อไป นั่นฉันคุณจิรายะตอบไม่ถูกต้อง ดังนั้นถ้าคุณกำลังสะกดรอยตามเธอเป็นไปได้ไหมที่คุณจะแอบชอบเธอแต่คุณไม่สามารถรับเธอได้นารูโตะถามด้วยรอยยิ้ม ฉันฉันฉันจิไรไม่สามารถเล่นซ้ำได้อีก งั้นคุณก็ทำเถอะเฮนารูโตะถามอีกครั้ง คราวนี้เมื่อจิไรไม่ต้องการเล่นซ้ำกับนารูโตะเขาคิดจะเบี่ยงเบนคำถามในขณะที่เขาพบบางสิ่งคุณใช้จักรธรรมชาติได้ไหม จักรธรรมชาติทำไมคุณถึงถามแม้ว่านารูโตะจะรู้ว่าจิไรกำลังเปลี่ยนเรื่องแต่จักรธรรมชาติมีความสำคัญมากกว่าเรื่องสุ่มใดๆสำหรับเขา ใช่จักรธรรมชาติและฉันถามคุณเพราะฉันรู้สึกดึงใหญ่ของจักรธรรมชาติรอบตัวคุณแต่ฉันสามารถรู้สึกคุณในโหมดปราดหรืออะไร ดังนั้นคุณสามารถใช้มันได้หรือไม่จิรายะถามอีกครั้ง ไม่ฉันไม่คิดว่าฉันรู้เกี่ยวกับมัน แต่ฉันไม่สามารถใช้มันหรือรู้สึกได้ นารูโตะตอบในขณะที่คิดว่าแม้ว่าฉันจะไม่สามารถใช้จักรธรรมชาติได้แต่ฉันสามารถใช้มันกับฟุอินจสุและการก่อตัวด้วยเทคโนโลยีของฉันได้ แปดสิบหก ที่ไม่คาดคิด โคโนฮะ อุซึมากิเรสซิเดนต์